โครงการความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเราได้ร่วมมือที่จะทำในเรื่องของการวิจัยหลักสูตรต่างๆโดยเฉพาะหลักสูตรสองปริญญาซึ่งถือว่าเป็น มิติใหม่ของความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยภาครัฐและภาคเอกชนโดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการนะครับเรื่องของการจัดการการบิน รวมถึงหลักสูตรเกี่ยวกับ พาณิชย์ต่างๆนะครับที่เราจะทำด้วยกันนะครับเราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ วันนี้เวลานี้เรามาทบทวนนะครับแล้วก็เพื่อจะขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับทบทวนในเรื่องของเหตุการณ์ที่ผ่านมาปัญหาอุปสรรคและแก้ปัญหาร่วมกันแล้วก็เราจะแก้ปัญหาไปข้างหน้าเราจะทำหลักสูตรใหม่เพิ่มเติมอย่างไรโดยเฉพาะหลักสูตรนานาชาตินะครับแล้วรวมถึงเรื่องของการโรงแรมซึ่งเดี๋ยวจะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งจะช่วยให้ข้อมูลนะท่านคณบดีคณะสถาปัตย์จะให้ข้อมูลในเรื่องส่วนนี้นะครับ
ของมหาวิทยาลัยรังสิตและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยนะคะ ได้ร่วมดำเนินการมาหลายปีแล้วเราก็ดีใจที่ลูกศิษย์ของเราทั้งจากรังสิตก็ดีทั้งพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่ชุมพรก็ดี ได้เรียนรู้ร่วมกันเป็นการประหยัดทรัพยากรด้วยเพราะว่าอาจารย์นี่ก็ร่วมกันสอนสถานที่ก็ร่วมกันใช้ไม่ต้องแย่งกันสร้างตึกอาคารต่างๆนะคะอันนี้ถือเป็นมิติใหม่แล้วก็เป็นทัศนะใหม่ เขาเรียกว่าหลักสูตรควบสองปริญญาเก๋ด้วยเรียนแล้วจบขึ้นรับปริญญาสองที่สองแห่งสองปริญญาไปทำงานก็จะง่ายวันนี้เราก็พาลูกหลานเราจากม.รังสิตมาสิบกว่าคนนะคะได้มาเจอเพื่อนๆที่ชุมพร ก็อย่างแรกน้องๆก็จะได้พบปะกันอาจารย์ก็มาด้วยทั้งหมดจะได้แลกเปลี่ยนคุ้นเคยกัน เรากำลังเข้าสู่ระยะที่สองคือหนึ่งปีครึ่งที่ที่เหลือของความร่วมมือ เชื่อว่าจะพัฒนาไปได้อย่างดีแล้วคงจะต่ออีกอีกสามปีในอนาคตลูกหลานชาวชุมพรก็จะได้มีโอกาสเรียนในเรื่องของเอ่อการบินการขนส่งโลจิสติกท่องเที่ยวบริการจากรังสิตรังสิตก็จะได้รู้เรื่องการเป็นผู้ประกอบการแล้วก็เรื่องบริหารจัดการต่างๆที่น่าดีใจยิ่งกว่านั้นก็คือเราจะมีความร่วมมือในเรื่องของโรงแรมและภัตตาคารนะคะแล้วก็หลักสูตรนานาชาติ เดี๋ยวคงจะได้ฟังจากท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรว่าชุมพรเราเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กก็จริงแต่นักท่องเที่ยวคาดหวังว่าจะมามากมีทั้งเกาะเต่าเกาะนางยวนมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแต่มาแล้วไม่มีที่พักนะคะก็ทางสจล.ชุมพรกำลังวางแผนว่าจะสร้างโรงแรมที่น่ารักน่ารักริมชายทะเลนะคะสวยงามที่สำคัญก็คือจะใช้มิติต่างๆแห่งความยั่งยืนนะคะท่านที่จะมาดูแล กำกับออกแบบคนนี้เป็นสาวชาวชุมพรซะด้วย เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าท่านจะทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อสร้างโรงแรมแห่งนี้ แต่มีโรงแรมอย่างเดียวก็ไม่พอนะคะเราจะมีห้องปฏิบัติการด้านโรงแรมและภัตตาคารด้วย จะได้เป็นสถานที่สำคัญที่ลูกหลานชาวชุมพรหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมาเรียนมาฝึกปฏิบัติการแล้วก็ได้ทำงานที่โรงแรม ใครมาพักที่นี่ก็จะได้รับบริการอันเลิศ นอกจากนั้นก็เตรียมพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ คนไทย สองแสน ต่อเดือนก็คงไม่พอละมั้ง นักท่องเที่ยวเขาอยากจะมากันเยอะแยะ พูดภาษาไทยอย่างเดียวก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีบริการนานาชาติ ทำอาหาร มีเชฟ มีบัตเลอร์ มีอะไรต่างๆ บริการ เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่สำหรับการประชุมการนิทรรศการ และก็เป็นโรงแรมที่มีคนมาพักมากมายนะคะ นอกจากนี้คณะสถาปัตย์และการออกแบบของสจล.ชุมพรก็ยังแสดงเจตนารมณ์ว่าอยากจะทำหลักสูตรอีกมากมาย ร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิต เช่นพัฒนาในเรื่องของ hospitality หรือการให้บริการต่างๆนะคะ อาจจะเป็นที่พักแรม อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็คงไม่ได้อยู่ที่อำเภอปะทิวอย่างเดียว มีตั้งหลายอำเภอนะคะ ก็จะทำให้จังหวัดเล็กๆของเรา จังหวัดชุมพรก็เล็กก็จริง แต่ว่ายิ่งใหญ่เข้มแข็ง แล้วก็มีคนมาท่องเที่ยวเยอะ เราทั้งสองมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยรังสิต และพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ดีใจและภูมิใจนะคะ ว่าไม่ใช่สถาบันการศึกษาร่วมมือกัน เรามีภาคเอกชน มีท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร แล้วก็มีผู้สื่อข่าวที่จะเป็นกำลังใจเราอีกเยอะ เรียกว่าครบทุกมิติ สามร้อยหกสิบ องศาในการจะยกจังหวัดชุมพรให้เป็นจังหวัดท่องเที่ยวบริการที่มีคุณภาพและยั่งยืน ขอบคุณค่ะ
เชิญท่านผู้ช่วยเลยครับ
ค่ะ ในส่วนของบทบาททางด้านภาคการศึกษานะคะ อันนี้ก็ดิฉันเป็นตัวแทนของนอกจากจะเป็นคนชุมพรนะคะ โดยกำเนิดอยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นตัวแทนของคณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบ ความร่วมมือครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ข้ามมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะ แต่มันคือภาคีสี่ฝ่าย นั่นก็คือภาคการศึกษานะคะ ที่เป็นทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ ภาคผู้ประกอบการ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็ชวนเขามาพูดคุยร่วมกันด้วยนะคะ ภาครัฐที่มีทรัพยากรมากมาย ที่นี่มี แปด อำเภอ ซึ่งเรื่องการท่องเที่ยวของชุมพรเนี่ยจริงๆมีของดีอยู่รอการค้นหา เพราะฉะนั้นภาคการศึกษาเราได้ทางมหาวิทยาลัยรังสิตที่เป็นวิทยาลัยที่เน้นเรื่องการท่องเที่ยวและการจัดการแล้วเนี่ยสถาปัตย์นะคะก็จะมาช่วยในเรื่องสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ เรียนรู้ทางด้านโรงแรมก็ต้องมีพื้นที่โรงแรมใช่ไหมคะเรียนรู้การให้บริการก็ต้องมีพื้นที่ที่จะ พัฒนาการให้บริการให้ดีขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นคนชุมพรที่เคยถูกมองว่าเป็นจังหวัดทางผ่านเราจะต้องสร้างนะคะคนรุ่นใหม่ที่เป็นสตาร์ทอัพกับธุรกิจนะคะที่ได้รับผลกระทบมากมายไม่ใช่เฉพาะเป็นเมืองทางผ่านแต่เจอวิกฤตโรคระบาดโควิดเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะทางม.รังสิตมีหลักสูตรและเกิดเป็นกายภาพทางคณะสถาปัตย์จะเอากระบวนการออกแบบศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างโรงแรมที่นี่เลยนะคะพื้นที่ดีๆอย่างเงี้ยริมทะเลจะพบเลยว่าชาวต่างชาติเนี่ยชอบมากๆนะคะแล้วก็เราจะสร้างนอกจากคนชุมพรและคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยให้เตรียมพร้อมที่จะมีความรู้นะในการพัฒนาต่อยอดท่องเที่ยวของประเทศไทยและภูมิภาคนี้ให้สู่ระดับสากลให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นนอกจากมาร่วมออกแบบพัฒนาพื้นที่ที่ไปสู่โรงแรมแล้วเนี่ยเราจะทำหลักสูตรด้วยค่ะเพราะมันจะได้ยั่งยืนนะคะในการที่จะเอาคนนะคะจากท้องที่เองและจากต่างถิ่นและต่างประเทศเนี่ยมาร่วมกันพัฒนาถ้าเกิดว่าภาคใต้ได้ชุมพรที่เป็นประตูสู่ภาคใต้แล้วเนี่ยมันจะลามไปหมดเลยค่ะจังหวัดอื่นๆที่เป็น ริมทะเลทั้งหมดนะคะก็จะเป็นการท่องเที่ยวและก็การพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ข้ามมหาวิทยาลัยภาครัฐและเอกชนค่ะ
ครับต้องกล่าวสวัสดีนะครับ ในนามของภาคเอกชนนะฮะเรารู้สึกภูมิใจของ แห่งเดียวในประเทศไทยนะฮะที่สองมหาลัยมารวมตัวแล้วก็มาเป็นต้นแบบให้กับของจังหวัดชุมพรแล้วต่อไปเนี้ยใครผ่านไปผ่านมาหรือใครจะมาชุมพรจะต้องไม่พูดแล้วนะครับว่าเอ๊ะมีคุณมีโรงแรมหรือยังมีพลากรพร้อมหรือยังอะไรพร้อมหรือยังของเราลงร่วมไม้ร่วมมือกันมาเกือบสองปีแล้วนะฮะแต่มันเงียบไปช่วงโควิดแค่นั้นเองทีนี้ผมการันตีได้เลยว่าคุณนักท่องเที่ยวทั่วไปทั้งในและต่างประเทศมาเมืองชุมพรเนี่ย มีสองมหาวิทยาลัยเป็นต้นแบบนะฮะมีทั้งครูผู้ฝึกสอนมีทั้งอาจารย์คณาจารย์ทั้งสอนการบินทั้งสอนเรื่องอาหารสอนเรื่องออกแบบสอนเรื่องการบริการการจัดการบริหารโรงแรมทั้งหมดเลยเนี่ยต่อไปนี้ผมการันตีได้เลยว่าชุมพรอาจจะเป็น number one ของประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นประตูแห่งเมืองภาคใต้นักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็ถือว่า คุณได้พร้อมทุกอย่างนะฮะมีทั้ง การจัดการการบริหารทุกทุกด้านนะฮะฉะนั้นก็เลยอยากเชิญชวนนะครับว่าท่านที่มีลูกหลานนะฮะถ้าเราว่ายังไม่รู้ไปที่ไหนนะฮะก็อยากจะให้ลงมามองดูสจลนะฮะที่มีความร่วมไม้ร่วมมือสองมหาวิทยาลัยรวมกันนะฮะมาที่นี่แล้วก็พื้นฐานของชุมพรกำลังเป็นเมืองพัฒนาณปัจจุบันนี้แหล่งท่องเที่ยวเราเกิดขึ้นมาเป็นร้อยๆแห่งคุณมาเยี่ยมมาชมมาเที่ยวที่นี่ได้แล้วก็ทางทรัพยากรนะฮะทางบุคลากรนะฮะทางด้านวัตถุทางอาหารทั้งคลังอาหารทุกอย่างเรามีพร้อมแล้วก็มีคณาจารย์ที่พร้อมจะสอนพร้อมเสิร์ฟใส่มือพวกท่านให้บริการสิ่งที่ดีๆนั้นเชิญชวนนะครับว่า มาได้ที่จังหวัดชุมพรแล้วนะฮะเรามีหาลัยดีๆทั้งสองแห่งทำความร่วมไม้ร่วมมือกันพร้อมที่จะผลิตบุคลากรให้อยู่ในจังหวัดชุมพรแล้วก็ เสิร์ฟท่านบริการท่านดูแลท่านเปรียบเสมือนญาติมิตรและมิตรไมตรีที่ดีของจังหวัดชุมพรเราครับ
ปัจจุบันนะครับเเรามีนักศึกษาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คนนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีด้วยกัน สี่ สาขานะครับก็คือสาขาวิศวกรรมศาสตร์นะครับสาขาเทคโนโลยีการเกษตรนะครับแล้วก็สาขาบริหารนะครับสุดท้ายก็คือ นวัตกรรมทางอาหารเรามีสาขาวิสี่สาขาวิชาด้วยกันนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็เป็นนักศึกษาจากทางทางจังหวัดภาคใต้นะครับและมีจังหวัดชุมพรเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ก็มีบางส่วนที่มาจากทั่วประเทศอยู่ก็เป็นไม่มากนักเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเรียนรู้ที่นี่เพราะว่าที่นี่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะตอบโจทย์พวกพวกเรานะครับในเรื่องของทรัพยากรเรื่องทะเลนะครับเรื่องแม่น้ำภูเขาลำธารที่นี่มีทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งทะเลหมอกก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติอยู่อย่างมีความสุขก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาศึกษาเรียนที่นี่นะครับมาสืบมาเรียนรู้ในเรื่องความเป็นธรรมชาติเรียนอย่างสบายใจอย่างมีความสุขนะครับที่นี่มีความพร้อมทั้งห้องปฏิบัติการเรามี Smart Classroom เรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนการสอนนี่พร้อมเพรียงก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะนักศึกษานักเรียนรุ่นใหม่นะครับสนใจในเรื่องของการเรียนการสอนที่มีความทั้งความทันสมัยและความเป็นธรรมชาติอยู่ด้วยกันผนกผสมผสานกันอย่างลงตัวที่นี่คือคำตอบจากตัวแทนมหาวิทยาลัยทุกๆทุกมหาวิทยาลัยครับเรามีคำตอบอยู่ที่นี่ครับขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาเรียนรู้ที่นี่ครับท่านที่จบไปแล้วนะครับก็สามารถที่เขาเรียกว่ามา reskill upskill multi-skill คือมาเรียนเสริมเพิ่มเติมได้เรามีหลักสูตรต่างๆมากมายที่จะเพิ่มเติมความรู้และเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับได้ด้วยนะครับขอบคุณครับ